ว่าหันพบว่าได้ให้เหงื่อมันคันให้เหงื่อมันจะอยู่ได้หรือ
สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม เอาพี่น้องถามกันเขามาหลายนะครับเนาะ คุณโลคนกับวางว่าเพราะว่ามีแต่ตัวจ้อยๆน้อยๆนะพ่อ ออกมาลามให้มึงเนี่ย <laughs> อยู่แต่ในคอกหลายนะครับ ในค่าของนะครับเนาะ สามแม่นะครับ ผมเปิดราคาทั้งสามแม่เลยนะครับ เด้อ พี่น้องครับ แต่ว่าพอมันมีเงื่อนไขพี่น้องครับว่า ผู้ที่มาที่มาเอาอยู่ขอนะครับเนาะ เออพอเราแบบช่วงนี้มันโรคระบาดหลายนะครับ ผมพอเราหยาดนะครับเนาะ พุ่น ไปยืนอยู่พุ่น <laughs> ไปวอดนะครับเนาะ โอ้สิรายละเอียดนะครับเด้อตอนนี้เป็นแม่สาวหน่อยนะครับ ผม แม่สาวหน่อยถ่ายประมาณร้อยเศร้าบวกๆนะครับ เป็นลูกซี่ว่ายนะครับศูนย์กับหกแต่ว่าใบหลอดหมูกัดขาดเมื่อนะครับเนาะ แดงเข้มดีนะครับ ผมปกติเห็นเห็นแต่ในของพี่น้องครับ วันนี้ออกมายางหนาของนะครับเนาะ ออกมายาง กลางแดดพี่น้องครับมึงถ่ายมึงเงี้ยนะครับเด้อ แม่นี่พอมันเปิดอยู่ที่เจ็ดหมื่นกว่านะพ่อเนาะ ถือว่า ถือว่าฮะเปิดเจ็ดหมื่น แม่นี่พ่อเปิดเจ็ดหมื่นนะครับเด้อแม่สาวหน่อย กกหางใหญ่ๆสีแดงเข้มนะครับ ผมแดงจนแสบตานะครับเนาะ อ่า เขาก็เห็นมากนะพ่อ
เขาธรรมชาติ
โอ้เขาธรรมชาติ ครบเครื่องนะครับเด้อ ครบเครื่องน้ำไตสวยครับ เหมือนอันท้ายในคอมันอาจจะดูมืดๆแล้วก็ดู หน่อยๆนะครับเนาะตัวนี้ออกมาลามพี่น้องครับให้เห็นกันจะๆนะครับ ผม หลัง อ่ามึงหลังนะครับเด้อ หลังกับสวยพี่น้องครับ มีตำนี้นะพ่อเนาะ นุ่มๆสีเต่านะครับ ผม อ่าอันนี้ เปิดเปิดอยู่สี่เจ็ดหมื่นนะครับ ผมต่อรองไหนนะครับเนาะ เมาอยู่หน้าคอกรถได้นะพ่อเนาะ เห็นปะ ครับพี่น้องครับตัวต่อไปนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นอีกแม่สาว ตัวนี้เจ็ดเดือนนะพ่อเนาะจะเดือนกว่าตัวนี้จะเดือนกับพ่อนี่ สิบแปดเดือน แม่สาวสิบแปดเดือนนะครับเนาะ มึงได้คอกมันนะพี่น้องว่ามันตัวหน่อยนะครับ ผมว่าแข้งขามันหน่อยนะครับ มันแน่พอเห็นนะครับมันนี้ออกมาให้มึงนะครับเนาะ เชิญนามึงอีหลาเอ้ย เชิญนาขึ้นมึง เขาก็ออกสำนีนะครับเนาะเขามีสำนีพี่น้องครับ ครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องนะครับ ลำตัวดีอยู่เด้พี่น้องเด้อมึงเตี้ยหนังอยู่อยู่เด้พี่น้องครับอย่าว่ามึงงอจอยเด้อครับ ผม นะครับ สีกระแดงครับพี่น้องครับ แดงเข้มแต่บ่เข้มแห้งนะครับเนาะ แม่สาวหน่อยหุ่นเข้มกว่านะครับ ผมแต่ว่ากัดต้นกระแดงเข้ม บ่แพ้กันนะครับเนาะ ต้นนี้ไก่นุ่มสีเต่านะพ่อเนาะ มีตำนี้นะครับ <laughs> โอ้ยพ่อคือเป็นนางใกล้เลยพุ่น <laughs> อ่อนแดดกวกค้างยังไงนะครับเมื่อกี้พี่น้อง เนื้อหนังกำลังยุ่นพี่น้องครับ มักเรียนละงัวแม่นี่ งัวเราทุกแม่นี่มักเรียนละ ถ่ายประมาณร้อยร้อยร้อย ร้อยสี่สิบได้ป่ะพ่อ สามเอาร้อยสามห้าบวกบวกนะครับเนาะ ครบเครื่องนะครับผม แม่สาวสิบแปดเดือนตัวนี้ก็บ่มีใบมีหลอดนะครับเด้อ ตัวนี้บูจะไปบูจะไปที่มาพอเพิ่นนะครับเด้อ ตัวนี้พอเปิดอยู่ที่เท่าไหร่พ่อ เก้าหมื่นกว่านะครับผม มาเอาอยู่หน้าคอกนะครับต่อรองหน่อยนิดหน่อยนะครับเนาะเราว่า อ่า เดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องให้มันชัดๆนะครับว่าจะว่าบรรนุมไทยงัวไทยบ่ละเอียดนะครับไทยบ่งามนะครับเนาะ นี่แหละครับตัวจริงออกหน้าคอกนะครับเนาะ หนังย่นๆนะครับ อาจจะไปเมืองแม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่แม่ยักษ์นะครับที่นี่ ที่หลายคนว่าแพงนะครับเนาะ แพงกับแพงตัวน้องงัวฟอแล้วสิว่าแพง <laughs> เลี้ยงพร้อมทองพร้อมนะครับเนาะ ยืนเมืองยี่ละ ไปรีอยู่ใกล้เลย ฮะ เอ็นมาพี่ละมา เหยียบเสียงอยู่นี่ บอกว่ามันเหยียบเลยสิ พี่ละมาพี่ เออยางพี่น้องคนมึงเนี่ย มึงเจ้าทายางพี่น้องเอ้ย อันนี้ท้องสามเดือนกว่านะครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ ท้องท้องท้องโลโจนะครับผมใบหลอดมีนะครับท้องโลโจ แดงหนาใหญ่นะครับ ท้ายร้อยห้าสิบได้อยู่พอเนาะพอเนาะ ร้อยห้าสิบบวกนะครับผม สีแดงเข้มนะครับแดงจ๋าแดงจ๋าเลย หน้าสวยครับเขามีสมิงนะครับเนาะ มา ปิ่นเขาเขาออกสมิงนะพี่น้องครับ หนอกใหญ่ๆนะครับหลังใหญ่ๆ ตำนี้แถบสิบมีนะพอเนาะ หนังเออหนังหนาเออหนังหนาขาใหญ่นะครับแต่ว่า เครื่องอยากสิบ่เข้มจังหน่อยนะครับเนาะแต่ว่ากะ เดี๋ยวความแดงมาทดแทนพี่น้องครับ เครื่องอาจสิบลายนะครับผม แต่พี่น้องครับ สาวทองแรงนะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นนี่เดิมที่เป็นลูกซีวายได้พี่น้องครับลูกซีวายศูนย์กระโหนะครับผม ใบกับหนูกันขาคือเก่าพี่น้องครับ ตัวนี้บรรนมเห็นตั้งแต่เพิ่นมาใหม่ๆนะครับเนาะ เห็นหนอนใบนะครับผม ตอนนี้เพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อมาอยู่ที่ราคาประมาณแสนกว่าๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงมาได้เกือบปีเลยพี่น้องครับแล้วก็ จนทองติดนะครับเนาะ ซื้อมาตั้งแต่เป็นแม่สาวนะพี่น้องครับ เพิ่นเปิดอยู่ที่นะครับแม่นี่นะครับเนาะ เขาได้ก็พ่อ เอาบอกราคาเขาเนี่ย เท่าไหร่ สองแสนบ่ พอสิปีแล้ว พอว่าพอเปิดก็ได้พอครับว่านะครับเนาะเออพี่น้องก็ได้แต่พอว่าเนาะพอว่าเราก็เครียดนะทีนี้ เอาพี่น้องครับนี่แหละค่าแสนเก้าสองแสนพี่น้องครับลองต่อรองมานะครับเด้อ เออเปิดเปิดอยู่ที่สองแสนนะครับผมแต่ว่าผู้ใดมาเอาอยู่หน้าคอนี่อาจจะได้เหลือแสนเก้านะครับเนาะเออว่ากันไป บอกไปอะไร ฮะ โอ้ย ต้นไม้เหรอ ต้นไม้เขาจะมาหารสื่อ <laughs> ไปไหนเขาจะมาหารสื่ออยู่เพราะว่าเอ้ยนะครับ ขายงามนะครับผมด่างามอยู่พี่น้อง เป็นแม่เนี่ยเป็นแม่กรรมพันธุ์ดีนะครับเนาะพันธุกรรมดีพี่น้องครับ เป็นง่วนใหญ่ดีพี่น้องครับง่วนใหญ่นะครับเนาะสูงใหญ่นะครับผม ตัวจริงสูงใหญ่นะครับ เนื้อนั่นหนานะครับ หางย่นย่นผสมพอนอกนะครับ ว้าย <laughs> สวยงามนะครับ หลังสวย นุ่มสีเต้าแล้วพอเนาะ แต่ก็สวยพี่น้องครับ นั่งยนยนพี่น้องครับนั่งยนยน ถ้าแม่งวดตัวนี้มีเครื่องอีกจะน้อยแล้วพอเนาะ คือสิแจมจ้าๆเลยพี่น้องครับ <laughs> พอแล้วว่าเราจะเราจะสเปรย์มาสีเครื่องไหนนะครับเนาะให้มันดำนะระวังนะครับ เดี๋ยวพี่น้องครับลำต้นนะครับ เอาวันนี้ผู้ได้มากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ บ่าวหนุ่มมาไทยงวดตัวเก่ากับยาวครับพี่น้องครับขอโทษขออภัยนะครับช่วงนี้โรคระบาดมันหลายนะครับเนาะ แต่ว่าสามแม่นี่ก็สิเปิดราคาทั้งสามแม่นะครับผม พอว่าเพิ่นสะดวกให้มารับ ถ้ามักแล้วมาเอาอยู่หน้าคอพี่น้องครับเพิ่นบ่สะดวกไปส่งนะครับเนาะ นะครับถ้ามักก็ยังกะ มาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอกพี่น้องครับ มาเบิ่งที่หน้าคอกมีส่วนลดนะครับเนาะ หนึ่งแม่ม่านกับสองแม่สาวนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ